สำหรับท่านใดที่สนใจในพระเครื่องนะครับ คลิปนี้ต้องห้ามพลาดเลยครับ นี่คือเหรียญหนุมานเชิญธงชนะศึก หลวงพ่อประเทือง อิติกันโต สายเหนียวแห่งเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ผู้ที่ได้รับการขนานนามว่าเจ้าตำรับยัน เสกแล้วสับ เหรียญสวยมากๆเลยนะครับ เหรียญนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญหนุมานเชิญธงชนะศึกของหลวงพ่อประเทือง เป็นวัตถุมงคลที่ทำให้หลวงพ่อเป็นที่รู้จักของใครอีกหลายคน ในเรื่องของความเหนียวนี่ต้องยกนิ้วให้เลยนะครับ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปของหลวงพ่อนั่งสมาธิ ทรงไว้ซึ่งพลังญาณบารมีของหลวงพ่อช่วยปกป้องคุ้มครองภัยแก่ผู้ที่ห้อยเหรียญ ส่วนด้านหลังเหรียญเป็นพญาหนุมานเชิญธงทรงอาวุธครบมือ รบไม่เคยแพ้ใคร ทำอะไรก็มีแต่ชนะ เหนือศัตรูคู่แข่งนะครับ สยบอาวุธทุกอย่าง ใครก็ไม่สามารถทำอะไรได้ พญาหนุมานปางนี้แรงจริงๆครับ พุทธคุณของเหรียญนี้ประสบการณ์ดีมากๆ เป็นที่รู้จักกันในเรื่องของสายเหนียว หรือจะเป็นทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม เหรียญของหลวงพ่อมีชื่อเสียงไม่เป็นสองรองใครในยุคเดียวกับท่านนะครับ จึงทำให้หลวงพ่อมีชื่อเสียงในเรื่องของความเหนียว ที่ผู้คนต่างให้ความยอมรับ และถวายตัวเป็นศิษย์จำนวนมาก ครั้งหนึ่งมีคนได้ไปกราบหลวงพ่อ และท่านก็เล่าให้ฟังนะครับว่าลูกศิษย์ของท่านคนหนึ่งกำลังขี่มอเตอร์ไซค์เดินทางไปทำธุระ ในระหว่างทางนั้นก็เห็นมีชายคนหนึ่งโบกรถเพื่อขออาศัยไปด้วย แต่ด้วยความที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกันนะครับ ซึ่งเป็นอุปนิสัยของคนต่างจังหวัดอยู่แล้ว จึงได้จอดรับโดยไม่คิดอะไรมาก หลังจากนั่งไปได้ไม่นานนะครับ ผู้อาศัยก็บอกให้จอดรถ เพราะว่ารองเท้าแตะที่สวมอยู่หลุด และหล่นลงข้างทางนะครับ ศิษย์คนนั้นก็จอดรถเพื่อให้ผู้อาศัยเก็บรองเท้า แต่พอมอเตอร์ไซค์จอดเรียบร้อย ผู้ขอโดยสารก็แสดงตัวว่าเป็นคนร้าย ด้วยการกระชากสร้อยคอทองคำของศิษย์ของพ่อทันที แต่ศิษย์ก็ใจดีไม่ยอมง่ายๆนะครับ จึงเกิดการยื้อยุดกันขึ้น จนเมื่อคนร้ายเห็นท่าทีไม่ดี จึงได้ชักของมีคมออกมาแล้วก็จะทำร้ายนะครับ ทำร้ายไปตามลำตัวแล้วก็ท้องของเจ้าของทรัพย์นะครับ แบบไม่เลี้ยงเลย จากนั้นก็วิ่งหนีไป ทางศิษย์หลวงพ่อก็ตกใจมากนะครับ คิดว่าตัวเองคงไม่รอดแล้ว แต่พอดูบริเวณที่โดนกระหน่ำทำร้ายนะครับ ก็ยิ่งแปลกใจ เพราะว่าไม่มีบาดแผลแต่อย่างใดเลย มีเพียงรอยจุดแดงๆเป็นจ้ำๆที่บริเวณผิวหนัง ฝากไว้ให้ดูต่างหน้าก็เท่านั้นเองเราเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ